สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แดดดีนะคะ เรามาปิกนิกนอกบ้านกันค่ะ <laughs> แล้วก็มาเยี่ยมเพื่อนแต่ไม่เข้าเข้าในบ้านไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรานั่งอยู่ในสวน Keep Distance ค่ะ วันนี้มีน้ำยาขนมจีนฝีมือของเพื่อนค่ะ คิดถึงกันมาหากัน ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าน่ากินขนาดไหน นี่ค่ะ แล้วก็เป็นบริเวณบ้านของเพื่อนนะคะ อันนี้เป็นเราให้ดูค่ะ มีต้นโรสแมรี่ต้นใหญ่มากนะคะ ก็อากาศก็ไม่ไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ แต่เราก็ต้องใส่เสื้อ เพราะมันเราออกมาอย่างนี้นะคะ มันเป็นนอกบ้านแดดดีแล้วค่ะ มีเสียงนกร้องมีอะไรทุกอย่าง แล้วเราก็จะมากินขนมจีนให้ดูวันนี้ว่าอร่อยไหมนะคะ <laughs> เดี๋ยวยังไงก็มาชมกันว่าขนมจีนจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวหาที่วางนิดนึง ไม่รู้จะทวนแสงไหมเนาะ เราขอวางตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ จะแดดดีไหม เป็นแย่เลย เดี๋ยวหาที่ตั้งแป๊บนึงนะคะ เราจะให้มองเห็นค่ะ เป็นสนามหญ้าค่ะ จะหาที่ตั้งยากหน่อยนะคะ โอเค คิดว่าน่าจะได้นะคะ <laughs> ตอนนี้ เจอเรา มีขนมจีนค่ะ <laughs> น้ำยาขนมจีนฝีมือเพื่อน อร่อยมากค่ะ รับรอง เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูแล้วก็กินให้ดูว่าอร่อยขนาดไหน อันนี้มีผักค่ะ ผักอร่อยอร่อย อันนี้น้ำยาขนมจีนมีตีนไก่ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากกินก็เชิญเลยค่ะ <laughs> อร่อยแน่ๆเลย ควันฉุยเลยค่ะ อร่อยไม่อร่อยดู ความร้อนควันฉุย <coughs> เราจะลองมาชิมกันดูว่าจะเป็นยังไง ขออนุญาตก่อนนะคะ ใส่ดูก่อนว่าจะเป็นยังไง ขนมจีนน้ำยายั่วๆ <laughs> นี่ค่ะ ฝีมือเขา ใส่ผักกันด้วย นี่เลย นี่เลย มีเพื่อนเขากินใส่ใบโหระพานะคะ ที่นี่เพราะใบแมงลักไม่ค่อยมีเราต้องใช้อย่างนี้นะคะ ผักอันไหนที่ทดแทนกันได้เราก็เอามาใช้กันนะคะ มากินกันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนะคะ ใครใครที่กำลังหิวนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงขอคนแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะให้กินด้วย ว่าน่าจะอร่อยขนาดไหน ดูความแซ่บ <laughs> ว่าน่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ มีใส่ลูกชิ้นด้วยนะคะ อยู่ที่นี่เราก็มีลูกชิ้นค่ะ อื้อฮือ ไม่ต้องเติมอะไรเลยค่ะ อร่อยมาก เพื่อนคนนี้ทำอาหารเก่งมากค่ะ อืม ใครกำลังหิว อ้าปากเลยนะคะ เดี๋ยวเรากินแทนก็ได้ อร่อยมากค่ะ อื้อฮือ ไม่ได้กินฝีมือเขาตั้งนานเลยค่ะ เพราะอยู่คนละที่กันแล้วก็เพื่อนเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยได้สิบ สิบกว่าวันแล้ว เราก็ยัง keep distance ค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างอยู่คนละบ้าน อืมแซ่บมาก อร่อยจริงๆค่ะ ฝีมือเขา มีตีนไก่ด้วยนะคะ น้ำยาตีนไก่ค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก ขอบอกเลย <laughs> วันนี้เรามากินฝีมือเพื่อน เดี๋ยววันหน้าเราค่อย cooking <laughs> ก็มีถั่วเล็กๆนี่กินแทนถั่วฝักยาวบ้านเราอร่อยด้วยค่ะ อร่อยกว่าค่ะ เขาบอกเลยอืมจะเข้ากล้องได้ไหมคะ <laughs> นั่งเลย
น่าเชื่อมากเลย
ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร
อืม กินเลย
เพื่อนบอกว่าหน้าหน้ามันยังไม่สวยเลยไม่อยากเข้ากล้อง <laughs> ไม่เป็นไร
น่าเชื่อมาก
เดี๋ยววันหน้าค่อยเข้าก็ได้ เดี๋ยววันนี้เรากินกันก่อนเนาะ อร่อยมากเลยฝีมือเขา อืม อร่อยจริงๆ ยิ่งกินกับเฉพาะน้ำยาของเขานะคะ น้ำยาของเขานี่โดยไม่มีขนมจีนนี่ก็อร่อยค่ะ คนที่ไม่กินเส้นหรือคนที่รักสุขภาพก็ใส่แต่ผักแล้วก็น้ำยาขนมจีนของเขาจะอร่อยมาก ถ้าคนไม่กินเส้นนะคะ เจ้านี้เขาทำได้แบบอร่อยมากเลย สุดยอดฝีมือแถวเมืองบาธ เผื่อทุกคนที่หิว <laughs> อืม อันนี้เป็นเหมือนถั่วงอกแล้วก็ถั่วฝักยาวผสมกันนะคะ เพราะว่ามันจะอร่อยมากค่ะ มันจะกรอบแล้วก็รสชาติกลมกล่อม เหมือนถั่วฝักยาวผสมถั่วงอกนะคะ คือเขาอร่อยลงตัวไม่ต้องใส่อะไรเลย นี่นะคะ เพื่อนมาก็มีของกินเพิ่มขึ้น <laughs> เพื่อนไม่อยู่ก็ทำคนเดียวกินคนเดียว นี่แหละค่ะ เพื่อนสำคัญสำหรับ Apple มาก เพราะว่า Apple กับเพื่อนคนนี้รู้จักกันมานานมากเลย แล้วก็รักกัน แต่เพราะว่าโควิดเราเลยไม่ได้เจอกันค่ะ วันนี้ก็เหมือนอย่างทุกข์ทรมานต้องอยู่คนละ keep distance ค่ะ ไม่ให้มาใกล้กัน แต่ก็ยังมาเจอกันรักกันอยู่ <laughs> เรารออีกไม่นานค่ะ เขาจะเปิดแล้วเราก็จะได้มีโอกาสมานั่งอยู่ใกล้กัน น่าสงสารนะคะ ล้อเล่นกับเพื่อนเราเป็นเหมือนโรมิโอกับจูเลียต <laughs> หนังฝรั่ง <laughs> ต้องมานั่งกันแบบมองหน้าต่าง คนหนึ่งอยู่บนห้องนอน คนหนึ่งอยู่ข้างล่าง แต่วันนี้เรามีนั่ง เราเอาเสื่อมานั่งกันเลยค่ะ <laughs> ก็ยังดีที่มีโอกาสได้มาเจอเจอกัน แต่ก็ต้อง keep distance นะคะ เพื่อ safety ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอจบคลิปนี้กับขนมจีนอร่อยๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนหิวก็หาทำทานกันเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยววันหน้า Apple มีคลิปอะไรจะมาให้ดูก็เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ